เวคีปั๊มน้ำมันนึกได้ลืมโทรศัพท์บวกกลับไปโปลกตั้งเครื่องรูดผล เออ เออไม่ทราบว่าดูราฉีดยากันบ้าเร็วไหมเนาะ ไปต้องดูได้ครบ <laughs> ว้ายไปได้เราก่อยพบกันตัวเจ้า เอ้ยเสียงกันป้าหนูแต่ว่ากลิ่นต้องปรับปรุง พ่อจ๋า พ่อบอกว่าอาการของพ่อดีขึ้นแต่ทำไมที่พ่อไม่ทานข้าว ยาทุกขนาดลูกจะหาพาไหมพ่อพ่อทานข้าวนะพ่อนะยามันไม่มีประโยชน์สำหรับพ่อแล้วเลยลูก ที่นี่ต้องมาคิดเสียกันเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่เราต้องพบทุกคนพ่ออย่าพูดเรื่องตายดิ เรื่องตายมันไม่ใช่เรื่องเรามันเป็นเรื่องของสังขารลูก มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านซื้อความตายมาซื้อไว้ได้ระดับมหาเศรษฐีอย่างตายเลย นี่กูยอมรับกันว่าได้แรงอยู่นี่กับปล่อยยาสมุนไพร อ่าตึงต่างอย่างกับโรงพยาบาลนี่ลูกก็กูไม่แก่แรงปรื้อบางสถานตีหม้อจัดยาพิษ อรวนคนเล่หม้อฉีดยากูแค่วัวเขาเดินไม่ได้เดี๋ยวร่องปี หม้อกาคนตายร่างไม่แก่มติดที่เรา ทีนี้ต้องมาคิดเสียกันและคนจนเรานี่ไปเรียกร้องโอเคก้อย ยาเปิงผลิตก็พามาทดลองใจกับคนจนแต่ยาเป่งเป่งก็ไว้ใกล้คนรวยกินแล้วไอ้ แต่เราหลังตีกินแล้วตาย เออเนี่ยเพราะฉะนั้นทำงานไปความช่วยไม่คงตีก็ว่าความดีมันคงทน พ่อจ๋าลุกขึ้นทานข้าวสิยกขึ้นดากาทานข้าว เดี๋ยวน้องเกสรินตาคงเออไปเอายาไม้จนกินได้ยาตามุนปล่อยมดเหลวซ้ำหมอ ยกขึ้นก่อน เด็กแม่จะไม่ตายแต่ว่างสักที นอนไม่อยู่ตายสักแหว ไอ้พอลูกหลานอยู่ปลอมหน้าแต่ไอ้คงคงกายขึ้นมา ไอ้พอเราไม่อยู่นั่งเล่นไปจอดเสือนเปือน เสร็จแหว มึงนี่มันนักเรงแบบหมอนักแรงไร ตายเสียตา ไม่ตายเอากูช่วยสิ เป่งเขาเบือ ลุกขึ้นก่อนนะพ่อนะเอ้ยยกขึ้นลูกเออฮะ ไปหาทอมไปกัวก้าไปลูก กาทอมสามวันแล้วกูแม่โอ้ย แม่ตายนานแล้วหรือแกแม่เกิดแม่มึงเกิดมึงได้สักสองเดือนกับแม่มึงตาย แม่เป็นไงตายกายลูกข้าวไม่กินเดินไม่รอดไม่มีแรง กูพาไปหาหมอบอกว่าคุณหมอเออเมียชาติไม่มีแรงตำปลื้อ หมอไว้กินรังนกแต่มีแรง กลับมาบ้านกูกินรังนกเอียงตายพ้น กินได้ครึ่งรังเล่ๆน้ำลายไม่ใช่เม็ด เดี๋ยวลูกจะไปเอายาพามารักษาพ่อ นะพี่เราจะต้องไปกลางป่า ขามึงอยู่บ้านไหนหมอ ตาคงไอ้ขึ้นเรือนลงล้างแกช่วยตัวเองไม่ได้ พวกชาตินี่มุสลิมมาแต่ปัตตานีพี่น้อง ชาติเครียดไล่เรื่องเลวใหญ่กูเล่ง อันเมื่อวานตาคงเป็นลมเต้นตีช่วยบีบช่วยย้ำช่วยคลำนังเล่เจ้ย เครียดจะได้เป็นลมบามู เราแค่กับมูเราไม่ชอบเนี่ย ปล่อยตาตายโอ้กูไม่สนใจแล้วแหละ อย่างอีปีนี้คนมึงกับเมื่อเลยไอ้ไรไม่ต่อไอ้ไร ยืนแต่หน้าจอกวันวันเล่นหน้าเร็วอ้าวเด็กเบาเร็วจอบ หม้อข้าวปลาจอบไปสู่จูนน้อย ว่าเปือนแกงหน้ามึงซ่องอาทิตย์แล้วยังไม่ตัด ไอ้พอคืนให้กูปลุกยกขึ้นตัดยางสักทีก่อนเลยวะ พอกูไม่ให้ลงจากบ้านแล้วสัตว์เรือนกันไอ้เปรตเดียด แต่คืนว่าทิ้งแล้ว พอกูให้ทิ้งลงตัดยางเดินร้องเพลงลอดเสิร์ดลอดเสิร์ด ตอกตักซี่เบิร์ดเราตักที่ตกวัดเนี่ยแหละ อยู่จาก กูซื้อเสื้อในไอ้ไส้วิจาไม่สักกันไส้เสื้อในกลมดิกมาไส้ผ่านจักเดียว เสร็จ แต่งงานกับกูได้สองอาทิตย์กูว่ากูไปตัดยางจางสุราษฎร์ ก่อนไปโสใต้กูไว้หัวนอนพอกูกลับไปพี่เนี่ยโสไปตองมาไว้หัวนอน กูว่ากันว่าจิกไม่ใจโสกูมึงว่าคนสวนไส้วะ โสกูกลายเป็นโสไปตองได้เหรอ อ๋อนี่แสดงว่าลูกแกกูเกิดนี่มึงว่ากูกบจูไก่ตอง มาเล่มาลุกมาไม้ทุกคนเล่ว่าน้ำก็ไอ้เปรตอะ มึงไม่ยอมรับไอ้หมอนี่ว่าลูกมึงอะ ลูกกูแล้วกันตื้อคลิปมาแต่ในพุงแล้วลูกกูนะ แล้วแหละ ไปลูกไปไป กูต้องไปตายโอ่งสักทีว่าเห็นแล้วตอบกูพัวไม่ใช่ลูก ไม่รู้ดูดดมกูลูกกูเป้แหละ กูไม่ดูดนานแล้วดมมึงอะ อาทิตย์ที่แล้วดูดดมอีพี่นี่ขี้หัวแก่ตาย แต่แหละดมหมดอายุก็ไม่บอกอีเปรต แต่ว่าดมเต่าลูกสำดาวกูกลางคลึงคืน กลางดมเมียตายได้ปาดว่านักซื้อพิมพ์สักที ให้ผมเมากะเลวกลับบ้านไม่โตกเดี๋ยวเดินมาอ้อนลอดดดนึกว่าพี่ลอก คืนว่ากูเอาดอกแก้บ้านไปทำมาป้าเดยเปิดตัวเอง เมาเหล้าดอกแก้บ้านมายืนเครียดเศร้าไกวกว่าเบลืออยู่ วัยรุ่นเก้รถพาดวัยรุ่นว่าเศร้าไกวกว่า ไอ้หมอว่าเศร้าไกวกว่าไรจันบนอย่างเปิดไกวเปิดเลยวะ ชาดเปรตแล้วในห้องนอนเล่นแต่มวนนั่งเอ็ก พอเล่ก็เลี้ยวก้ากูปาดบ้ามั้ง ลากูมาแก่กอบเตียงมาไอ้เปรต แต่คืนไม่รู้ตาพี่ไรเมื่อคืนให้กูยืนแกป้าปิงกว่าแหลมรำกลองยาวโคนตัวมาดู อุบาท ลึกเดี๋ยวกูว่าพวกแกนี้สักคนล่อล่อพี่ กูไม่เอาเร็วเออ ล่อล่อพี่เออไปซะ โซ่โทเทตัวไปซะ ไอ้โซ่โทเดี๋ยวได้เดี๋ยวก็อ๋อประสิทธิ์ตาสีสมุนสีประสิทธิ์กูว่าได้กับมึงเลยพุ่งตบกันไม่ต้องทำได้เลยไปซะ ไปซะ ฝากพวกเราจริงๆกันสิ เออเป็นคนจริงใจไปซะ เออ เจ้าพี่ไม่รู้อยู่ไหมวะ รู้จักกันมานานแล้วเดี๋ยวกูว่าตำรวจสักคนล่อล่อตั้งปีใจดีแล้ว กูไม่เอาแหละไอ้เปรตนี้ เออได้ยินไหมคะ มีใครมั่งข้างโรงล่อล่อเป้ ไปกินข้าวต้มมาช่องคน ร้านซี่แก้วไปไหมคะ แกว่าผ้านั่นคะ ว่าหรือว่ากูเร็ววิไอ้จาดเปรตไอ้จิ๊บไม่ตายโอ้มึงไปตายได้มึงไปเลยไอ้อุบาทไอ้เสื้อก็ไปควายควันไอ้ไรยาแบบปรีแว่แว่ มาด่าแก่ๆเร็วกูแกวกโลกตาเนี่ยนักดี อย่าตกใจพี่น้องเออพวกเมียก็รบกัน จาดมาจาดมาไม่เจ้ากล้อง ด่ากูเจอเด็ดแม่ พอรบกับพวกเลยตัวไอ้จาดมาเลยเกี่ยวไรกับกูเล่า ครบได้คิดยาเลย เด็ดแม่ มาเลยไม่ดีสักอย่างพอกลางคืนเอาตามาย่องย่อง อย่าแย่งว่า ไล่เรื่องคนยิ่งนี้ หลังคนด่าพวกเมาเหมือนมา แล้วกูกินหัวดอยนี่เล่า กูยัยปนนี้ไม่เคยกินเหล้าอย่าเจ็ดใจกู แม่ หลังคนพาเราไปยิกเล่นกูยิกลงในรู ซี่รูใจกูดุม กูดุมไปทุกรูเอากุดพอบัวเอาที่กูแก่ตาย เป็นมาดุมไม่รู้มั้งเออเล่นอยู่รูน้อยกูเป็นวัดกูกัดมูกมั้งเนี่ย มากลายเป็นไก่เรา แม่ จำไว้มั่งคนยิ่งหน้าโรงอย่าด่าพวกโมเหมือนมา เรามาไม่ได้กินเหล้า ได้กินแล้วแม่ค้าแกโดนนั้นไม่ต้องยิ้ม ได้กินแล้วเออโอ้ย ถูกตัดกับเกือกบอกเหลียวกู พ่อไม่ใช่ตัดยางป่ากูมาตัดมา ไปเกิดเป็นเกือกเลยไม่ร้อยเลย หูเอาไม่ครบกับเรากูอันเล่ คำคำพอจุดเกียงจอดเอากูมากวาดกับเจ้าปองปอง ไอ้ยากูเห็นเลียวไม่ร้อยเลยเกิดเป็นเกือก เกือกอย่างอุบาทเลย ไปน้องไปค่ะ พ่ออยู่บ้านจ้ะทานข้าวแล้วพ่อพักผ่อนนะพ่อนะลูกจะไปยาพามารักษาพ่อระวังตัวลูกเออ ผู้ชายไม่ตามึงไหวไล่คนเราไม่มีวงซ่าคณาญาติเปือนมักจะรังแก พอนี้คล้องใจพอพักผ่อนคอยอยู่บ้านไปเอายาลูกนะค่ะพ่อ